ฮัลโหลทุกคนเราก็จะเอาสไลม์เนี่ยที่เราทำเองอะมาดูดสเก็ตบอร์ด 3 อัน
นี่
SurfSkate นะคะ
ที่มันเป็นรอยฝุ่นรอยเท้านะมีบอร์ดยาวนะครับเพนนีและอันนี้
เพนนีแล้วก็ของป้าเลน
แลน โอเคมาดูกันนี่ไม่ต้องมาซื้อ grip tape ด้วย นี่ยาทำเองนะโอเคจับ
ใช่ค่ะ อันนี้สามารถดูดแมลงได้ด้วยเมื่อกี้ดูดไปแล้ว
แต่เพนนีมันก็จะไม่สะอาดสุดๆนะเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
ไม่ค่อยสะอาดโอ้โห
อันนี้เหมือนอันนี้เป็น grip tape กระดาษทรายแต่ก็จะดูดีขึ้น เริ่มที่เพนนีเลย
เมื่อกี้ดูดไปนิดนึงแล้วเราก็เลยไปถ่ายรูปหน้าปกเพราะเกือบลืมแล้ว
แต่เพนนีมันเป็นพลาสติกนะสีชมพูก็เปิดง่ายอยู่แล้ว นะครับก็อันนี้คราบดำๆนี่คงไม่หายหรอกแต่ก็คือ
เอาจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้ทำมาเพื่อทำความสะอาดอันนี้เราทำมาเพื่อขาย เพราะว่ามันเป็นสูตรนุ่มไง
ทำสลามขายอ่ะ
ใช่ที่โรงเรียน
กิ้งเลยลูกกิ้ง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 เลย
เสียง ASMR เสียงมันกินอะไรเลยอะ
ดูตอนนี้เป็นสีขาวนะเดี๋ยวทำเสร็จจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวก็ดูดีขึ้นนะเนี่ยดูไม่ดำมากแล้ว
เราไปตัดต่อใช่ไหม ต่ำเลยอะ นี่ขนาดบอร์ดเดียวนะเนี่ยป๊า มันดำขนาดนี้เลย ผมไม่ค่อยชอบขอบๆไปตรงนี้เลยอะ
ดูครับอันนี้
เราจะทำแบบครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่ามันจะได้เปรียบเทียบ
อันนี้เปิดเยอะหน่อยอันนี้เป็น grip tape นะไม่เหมือนเพนนีพลาสติก
เพราะว่า อันนี้เราเคยทำไปรอบนึงแล้วอันเนี้ยเราทำเพนนีนะคะก็จะได้ประมาณนี้มันก็ไม่ได้หมดคราบอย่างกับไออย่างนี้นะ นี่ออกสีเทาๆแหละ เริ่มหมดเลย
ไป
เริ่มจะโอ้โห
อันนี้เห็นชัดๆเลยนะ
โอ้โหอันนี้เห็นชัดๆเต็มตาค่ะ อันนี้ความจริงนะไม่ใช่ตัดต่อนะ เกินไป หรือว่าไปเล่นไอที่ไทยล่านั่นแหละ
เห็นเลยเนี่ยขึ้นเห็นไหมรอยฝุ่นจากเท้าเราอะไรที่ติดอยู่ใน grip tape grip tape ก็คือกระดาษทราย เห็นไหมมันก็ดูดขึ้นมาได้ เนี่ยถ้ายิ่งมีแรงกดก็จะยิ่งชัดใสเลย ดำยังไม่เลย ได้หมดแรงแล้วป้าช่วยปะ
ค่ะ
โอ้โหป้าทำ
มาอยากถือให้
อ่ะ
นี่เห็นได้ชัดเลยอันนี้ขาวจั่วอันนี้ดำโอ้ป้าอันนี้เหมือนรอยอะไรเลยอะ น้ำหก ป้าขอดูเนื้อสลามหน่อย คราวก่อนที่เราทำเนื้อสลามข้างในอะมันเป็นสีดำเลยเพราะว่ามันใช้ข้างในด้วยอันนี้ไม่ค่อยดำอ่ะต่อเลยค่ะดูซิว่าหมดแล้วมันจะเท่าไหร่
ครึ่งนี้ก่อนนะ
ถ้าเรามุมสูง บอกสิ ว่ามันดำกับขาวจั๊วะ
ป้าออกแรงกดมันก็จะได้ยิ่งลงไปลึกอีก
ยิ่งได้
ดูดฝุ่นที่เข้าไปในซอกเล็กๆออกมาอีก
แต่เหลืออีก SurfSkate อันหนึ่ง
สไลม์เนี่ยมันใช้เสร็จมันเก็บไม่ได้ใช่ไหมมันแข็ง
ใช่ค่ะมันแข็ง ดำ
ดำเลยไหมเราเดี๋ยวเล่นอีกก็เป็นอีกเอาแค่คร่าวๆมันจำเพนนีอีกรอบนะแต่เพนนีเป็นพลาสติกอ่ะมันไม่ใช่กระดาษทราย มันดำเหมือนพลาสติกเปิดไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่กระดาษทรายที่ดูดของออกมามันจะหายไง
เฮ้ยปลาอันนี้มัน
ใช่ไหม
ไม่หายเออ
เริ่มหายแล้ว
เนี่ยมันไม่หาย ดำแล้วเป็นพลาสติกกันไปยิ่งเล่นก็จะยิ่งดำ
มันต้องเอาน้ำล้าง
ยิ่งดำ อ้าว นี่บอร์ดสุดท้าย บอร์ดยาว ยาวบอร์ดยาวไม่ยาว
ไม่ยาว
ดูตรงหัวนี่เปิดเยอะหน่อยนะไอ้ตรงขาวๆนี่มันเป็นลายมันนะไม่ใช่ด่างนะ
ใช่อันนี้ลายมัน คงไม่ขาวขนาดนั้นหรอกนะ แม่ใช่ไหม
เนี่ยหนูกดลงไปเนี่ยก็ดูมันดำเล่นปะ
อ่ะแม่
ตรงนี้คือเขียวเนี่ย
หนูแบ่งให้แม่ไปทำเพนีต่อ
ต่างคนต่างปั๊มกันไป
ฮะ
ปั๊ม
เขาเรียกว่าถู
หนูต้องพยายามแบ่งก่อน
เจ็บมือ
มาฟ้าช่วยหนูจับบอร์ดไว้หน่อยดันล้อไว้หน่อยมันจะได้ไม่ขยับ ไม่ก้อนมันเล็กได้พอก้อนมันเล็กมันถูแล้วนี่เอาก้อนนี้มาก่อน ก้อนมันใหญ่มันจะไม่โดนมือ เนี่ย
ป้าอย่าแรงเกินนะอย่าแรงเกินนะเดี๋ยวเท้าหนูเดี๋ยวเท้าหนูแตก
นะนี่
เดี๋ยวหนูเหลือให้ไหมหนูรู้สึกว่ามือป้าสั่นยังไงยังไม่รู้
อ่ะไหนอ่ะ
ล็อกให้แหละ
นี่ดู
เดี๋ยวนะแม่หมอห้ามนั่งท่านี้ปะ
นี่
เอาไม่เป็นหรอกมั้ง
โอ้โห
ขาวทันตาเห็นเลยอ่ะเอ้ยขาวทันตาเห็น
ยาวปลาชัดขึ้นมา
ดำ
เอออาด้า
ดำทันตาเห็นเลยอ่ะ
นี่
แถวถูตรงนี้เออเห็นนะเห็นนะเนี่ยกิฟเทปเนี่ยเห็นเลย
อุ้ย
ว่ามันออกเลยขาวๆเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ต้องกดหน่อยแต่หนูต้องเบาๆลูกเออลองโดนมือถลอกนั่นแหละ
เดี๋ยวมือถลอก
ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเอาตรงนี้ สีดำมันมองชัด
โอ้ยป้าเมื่อกี้ไม่เร็วโดนขูดไปทีนึงอย่างเจ็บอะ
ไม่ต้องเร็วลูกแค่กดเนิบๆไป
เออป้าไม่เหมือนไอ้ ที่ป้าเล่นสีล้อสีฟ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไงแอนลูก
เออคราวก่อนที่หนูทำแหละแอนมันดำกว่านี้อีกนะ
เออแต่นี่ดำไม่เท่าเลยแอนแอนดำกว่า แต่ก็ดีขึ้นอ่ะ
คราวก่อนแหละแอนดำกว่านี้ อันนี้ดำทันตาเห็น
ปรากฏมั่ง ต้องกดลงไปเห็นไหมเห็นไหมปรากฏแรงเห็นไหมเนี่ยกดแรงดำขึ้นเยอะเลย
โอเคกดแรงให้แล้ว
เหมือนมันเข้าไปดูดทรายที่อยู่ตามซอกเล็กๆได้อะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหดิ โหดำเลยอะ โอ้ขาวกว่าเดิมอีกอะดูดิ
ดำปะ
เอ้ยดำกว่าเดิมอีกอะ นี่อันนี้เราเน้นสีดำก่อน
ไม่มันไอ้นี่ด้วยไงมันมีน้ำมันด้วยไง ออยอ่ะ
อ๋อเหมือนไปชโลมให้
ใช่
มันใช่
มันดำเข้าไปอีก ไงเรา
เหมือนออยลงมันก็ไปทำให้มันไอ้นี่ด้วย
แต่เรา
เงางามสรวยเหมือนทาผิว
นี่เอาสีเขียวตรงนี้ล่ะ
ทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ออยก็ไม่ได้ไม่งั้นติดมือ พอติดมือแล้วไปอยู่กับกระดาษทรายอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งไม่ดี
แต่สีอื่นที่เป็นสีเขียวสีอะไรนี่ก็ จะดูไม่ค่อยชัดว่ามันดำขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นสีพื้นที่ เห็นความแตกต่างยากนิดนึง โอ้โหแจ่มเลยอ่ะ ผมได้บอร์ดใหม่กิฟเก๋ยูเรกา
ทีนี้เล่นหนูเล่นสลามได้ยัง
นี่แหละ แต่ทำเผื่อป้าด้วย <laughs> อ่ะ นี่ดูทุกคน
ตอบพี่นี่
ดูเป็นไง โอ้เฟี้ยวเงาะ ของเล่นลูกมีประโยชน์
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเด็กสมัยนี้เขาฉลาด
เห็นไหมสุดยอดไหม นั่นแหละคุยเลย
ได้ลงสนามเลยนะเนี่ย
ดูสิ ดำเลยเมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะนี่หน่อยหนึ่งตรงนี้ขาวๆหน่อยเดี๋ยวต้องออกแรงกดหน่อย
ป้าอ่ะแม่อย่าเอาไปลงเท้าแล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ ก็แต่เพนนีก็ดีขึ้นแล้วนะดูดิเออไม่ดำปื้ดๆเหมือนเมื่อกี้แล้ว
อย่าเอาไปลงสนามถ้าใครรักบอร์ดมากเลยมากมากนะคะ <laughs> มากเลยอย่าไปลงสนามไทยราชนะเพราะว่า
ซื้อมาใหม่ลูกซื้อมาไปเล่นเหรอ
มันแบบ
นี่ก็บอร์ดเพนนี
มีความ
เออก็ดีนะเออมันก็จะ
ออกอยู่
ถือว่า
เฮ้ไหวไหม
สะอาดสะอาดขึ้นเยอะนะ โอ้โหเด็กถูใหญ่เลย
เมื่อย
ถูใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยไหลอุ้ยไหลอุ้ย
นี่ เอาขัดกันต่อไป เดี๋ยวไรแอนเรา เก็บเป็นตุ๋ยนิดนึง
ทำต่อ
รวมกับอันนู้นเลย จะได้ใหญ่
นี่ ทำสวยเหมือนจะไม่เล่นเดี๋ยวพอไปเล่นก็เดียววันเดียวครึ่งชั่วโมงก็
แป๊บนึง
ขาวเหมือนเดิม พอแล้วเมื่อยมือ นี่เราลืม spoon ได้ไงเนี่ยโอ้โห board love Spoon Racing เนี่ย Spoon SurfSkate โหลืมเลยเอาหน่อยเดี๋ยว Spoon น้อยใจ
โอ๊ย
แล้วหนึ่งถ่ายก่อนถ่าย Spoon ก่อนดูสภาพก่อน มันเก่าแล้วนะเนี่ยดูดิเห็นไหม
เก่าสุดมือสอง
เกิดกับขาวๆซื้อ1,500เองนะนี่มือสองจากญี่ปุ่น
ซื้อมา 1,500
เอ้า ลงมือ Spoon ดิโอ้โหดำปี เห็นเลยนะดูดิ โอ้เล่นไม่ได้นี่ Spoon
กล้าเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ทำสกปรกเลยเนี่ย
โอ้ยมันเป็นที่รองเท้า
เห็นไหมนี่ Spoon Rider SurfSkate เลยนะอันนี้ของเด็กจากญี่ปุ่น
อันนี้สปอนเซอร์กี่บาทคะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละสปอนเซอร์
เขาไม่ได้จ้างผมนะครับ
Spoon เอ้าหลุดอีกแล้วอ่ะ ตามหยอดกายไหวต้องไปเปลี่ยน grip tape ป่ะเนี่ยแต่ป้าว่า grip tape อย่างเงี้ยมันมีคนตัดต้องหาคนตัดให้เป็นรูปเนี้ย ก็จะแปะทั้งอันไปเลยมันก็จะทับลายไป ไม่หมดแรง
ไม่ไหวอ่ะ มันเหมือนติดอ่ะบุ้ย
อ่ะ
มันลอกเปล่า
ดำเลย
เบาๆหนู ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แป้อะไร
ใกล้พังแล้ว
มันต้องใช้เวลาคิดมุกด้วยอ่ะ อุ้ย
เฉียบเลย
โอ๊ย
เฉียบเลย
เอาของเล่นมุกขึ้นมา
อ่ะเอาไป
เล่นเลยได้ไหม
ข้างหลังพอแล้วข้างหน้าประเทศข้างหน้า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคลิปแม่บอกเดี๋ยวหนูจะทำความ
นี่เสร็จแล้วเห็นไหมเพนนีก็ยังมีคราบบางๆนะแต่ดีไปเก่ามากส่วนอันที่เป็น grip tape กระดาษทรายนะนี่แต่แอนกับยาวนะแจ่มเลยนี่ลูกรักเข้ามาแล้วอ้าวเย้เสร็จแล้วเป็นไงสวยทุกอันเลย นะโหยังเหมือนใหม่เลยอ่ะ
ตีหัวตัวเอง
อ้าวครับใครมีสลามก็ลองทำดูนะคุณพ่อคุณแม่เล่นอยู่ใช่ไหม
เวลิกูเลย
ใครเล่นเซิร์ฟอยู่ก็เอาสลามลูกมาเล่นนี่ได้ทำสลามเองด้วยนะโอ้โห
ร่วงทำต่อได้ โอ๊ยเจ็บนะ
เอาปิดคลิป
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้าจ๋า Channel นะคะ
bye bye
บ๊ายบาย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย